สวัสดีค่ะ พี่หมุย BabyGift ค่ะด้วยความที่พี่นะเป็นเจ้าของร้าน BabyGift ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของพี่ก็คือ การหาสินค้าของใช้แม่และเด็กดีๆ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกใช้กันนะคะ และวันนี้ค่ะพี่หมุยก็มีของอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่อยากจะเอามานำเสนอเลย เรียกได้ว่าภูมิใจมากๆ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของ BabyGift เองเลยนะคะ ก็คือแบรนด์ Prince and Princess ค่ะ แล้วนี่ค่ะ เจ้าเตียง Sleep and Play ค่ะ เขาเป็นเตียงที่แบบว่าใช้ได้หลากหลายมากนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดนะจนถึง สาม ปีเลย โดยช่วงวัยแรกเกิดเนี่ยให้น้องใช้เป็นเตียงหลักได้เลยนะคะ รวมถึงค่ะเขามีคุณสมบัติในการเปิดข้างค่ะ เป็น co-sleeper ค่ะ เอาไปไว้ติดข้างเตียงคุณแม่นะคะ คุณแม่นอนให้นมน้องอยู่บนเตียงใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพอน้องหลับปุ๊บเราก็ย้ายน้องเนี่ยมาไว้บนเตียงตัวเนี้ยซึ่งอยู่ข้างๆเตียงคุณแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงสามารถปรับสูงต่ำได้ถึง ห้า ระดับเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะมีที่ปรับระดับเนาะซึ่งการปรับระดับเนี่ยจะช่วยทำให้เสริมเข้ากับเตียงของคุณแม่เนี่ยได้พอดีมากขึ้นนะคะ รวมถึงเตียงตัวนี้สามารถที่จะปรับศีรษะให้สูงขึ้นกว่าปลายเท้าได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เวลาน้องเนี่ยดื่มนมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลดโอกาสการเป็นกรดไหลย้อนไงคะเขามาพร้อมกับอุปกรณ์แบบ full set เลยนะ แบบนี้เลยเนี่ยมุ้งคือสวยมากนะ ตัวนี้เป็นมุ้งแบบโดมเลยนะคะ มุ้งโดมตัวนี้ให้มาพร้อมกับเตียงเลยนะคะ วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆค่ะ เราสามารถล็อกเขาติดไว้แบบนี้แล้วเวลาเราจะเอาน้องขึ้นลงนะคะ เราแค่เปิดแบบนี้เอง ป๊าบเอาน้องลงไปบนเตียงแบบนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามันดึงเข้าดึงออกอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ แค่นี้เองง่ายมากๆ ตรงนี้ค่ะเขามีอุปกรณ์เสริมมาให้อีกชิ้นหนึ่งเป็นโมบายค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่โมบายธรรมดานะคะ เขาเป็นโมบายแล้วเขาก็ตรงด้านศีรษะตรงนี้มีโคมไฟนะ มีเสียงเพลง มีเสียงเพลงไม่พออีก มีสั่นให้อีก คือเจ้าตัวฟังก์ชันสั่นตัวนี้เลียนแบบการที่คุณแม่เนี่ยอุ้มน้องแล้วก็กล่อมน้องให้หลับใช่ไหมคะ เวลาน้องอยู่บนอกคุณแม่แล้วคุณแม่อยากให้น้องหลับทำไงคะ ก็ค่อยตบก้นตบก้นน้องเบาๆ มันก็จะทำให้เตียงตัวนี้มีการสั่นเบาๆเนาะทำให้น้องแบบว่ามีความเคลิบเคลิ้มอ่าเดี๋ยวเราเปิดโมบายเล่นซะหน่อย นี่เลยโมบายพี่ช้างนะคะ พี่สิงโตหมุนกันน่ารัก ฝึกการมองเห็นแล้วก็ให้น้องได้นอนเพลินๆแล้วก็หลับง่ายขึ้นด้วย เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อนเนาะมีหลายเพลง มีเสียงอะไรบ้างนะ มีเสียงนกจิ๊บจิ๊บเพลงเยอะมากค่ะสิบเพลงค่ะ วนไปเลยให้น้องฟังเพลินๆไป แต่เราบอกแล้วว่าเขาเป็น Sleep and Play ใช่ไหมนอนก็ได้นั่งเล่นก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยสามารถนี่เลยค่ะ ยืดขยายด้านล่างลงไปแบบนี้ ไว้สำหรับเป็นข้อให้น้องที่เริ่มโตแล้วเนี่ยนั่งเล่นเกาะเล่นในนี้ได้ โดยปกติแล้วค่ะ เตียงให้นมแบบเปิดด้านข้างติดเตียงคุณแม่ทั่วไปแบบนี้ค่ะ เราจะแนะนำให้ใช้สำหรับน้องเพียงแค่วัยหกเดือนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นน้องที่เริ่มหัดนั่งได้แล้ว อาจจะเริ่มอยากที่จะเกาะข้างเตียงเพื่อยืนนะคะ ซึ่งในจังหวะนี้แหละค่ะอาจจะเสี่ยงที่จะตกจากเตียงได้ แต่สำหรับเตียงตัวนี้ค่ะ เขาจะช่วยให้คุณแม่สามารถขยายช่วงเวลาการใช้งานออกไปได้ถึง สาม ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาสามารถขยายด้านล่างลงไปได้แบบนี้เลยค่ะ อยากให้มาจับตรงด้านข้าง เวลาน้องเขาจับสัมผัสตรงนี้ลงไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นผ้าพีชคือนุ่มมากอะนุ่มลื่นจริงๆ ให้ความรู้สึกสบายนะคะ เวลาน้องเขาจับที่สำคัญตรงนี้เราเสริมความแข็งแรงด้วยนะ ด้านในค่ะ จะเป็นโครงเตียงที่เสริมมาเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นเตียงนอน หรือเราจะขยายเขาลงมาติดพื้นแบบนี้เนี่ยก็มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเวลาน้องเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้ปรับด้านล่างของเตียงเนี่ยลงไปติดพื้นแบบนี้เลย เพื่อที่ว่าน้องที่เขาอยู่ในวัยช่วงเริ่มที่จะนั่งได้นะบางทีอาจจะเผลอปีนออกมาเนี่ยแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ดูเนาะเพราะฉะนั้นการที่ขยายลงไปแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมความปลอดภัย สังเกตเห็นไหมคะว่าด้านล่างนี่คือโปร่งมากๆนะเป็นตะข่ายหมดเลยเป็นมุ้งหมดเลย ก็เวลาน้องนั่งเล่นหรือนอนเล่นในนี้ก็จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะคะ รวมถึงด้านหน้าตรงนี้จะมีช่องที่สามารถเปิดเล่นได้อ่าฝึกให้น้องคลานออกมาเล่นได้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่ามีประโยชน์มากๆเนาะและด้วยความที่เขานะคะเป็นเตียงขนาดไม่ใหญ่แบบนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่สามารถย้ายไปใช้ได้ทุกห้องที่ต้องการเลยนะ ยิ่งบ้านใครเป็นคอนโดแบบนี้กลางคืนอะไว้ในห้องนอน กลางวันอาจจะเข็นเขานะแล้วไปไว้ในห้องรับแขกห้องนั่งเล่นคุยเล่นกับน้องในกลางวันนี่ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะเขามีให้เลือกถึงสองสีเลยนะ มีทั้งสีเทาแล้วก็สีเบจนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูของจริงนะ มาสัมผัสว่ามันนุ่มมันน่าใช้อย่างที่บอกหรือเปล่านะ มาได้เลยค่ะที่ BabyGift ทั้ง แปด สาขา ถ้ายังมีคำถามนะคะ สอบถามเข้าไปได้เลยที่ BabyGift ทุกช่องทางการติดต่อเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆ เยอะแยะมากมาย ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้น แต่ถ้าติดต่อสอบถามเข้าไปที่ BabyGift นะ เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆให้แน่นอนค่ะ ตอนหน้านะคะ พี่หมุยจะมีผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ที่เป็นตัวช่วยดีๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะ ขอขอบคุณนะคะที่รับชมกันมาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ